สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้นะฮะผมก็จะมาแนะนำเทคนิคการไต่แรงค์แบบโซโล่นะครับสำหรับคนที่ยังเล่นไม่ค่อยเก่ง ในเมื่อเราเล่นไม่เก่งนะครับ แต่ว่าเราอ่านเกมเป็นเดินเกมได้เนี่ยยังไงเราก็มีโอกาสที่จะขึ้น Heroic ได้แน่นอนนะครับ ขอแค่เล่นให้ติดท็อป 10 ท็อป 5 ในทุกๆตาแล้วกันนะครับผมนะ เดี๋ยววันนี้นะครับผมจะมาแนะนำเทคนิคการเล่นให้ติดท็อป 10 ท็อป 5 ในทุกๆตานะฮะแล้วก็จะสาธิตวิธีการเดินเกมการอ่านเกมด้วยนะครับเพื่อที่จะให้ทุกๆคนนะครับเข้าใจง่ายเนาะเผื่อใครนำไปใช้แล้วขึ้นแรงค์สูงๆบ้างนะครับเพื่อประดับบารมีเราเวลาเชิญใครจะได้มาเล่นกับเราได้ง่ายๆหน่อยนะฮะทุกวันนี้เชิญใครไม่ค่อยอยากจะมาเล่นกับเราเลยนะครับผมนะ
สำหรับใครนะครับที่กำลังมองหาช่องทางการเติมเกมแบบถูกๆ ไม่โกงไม่เกรียนปลอดภัยแน่นอน 100%นะครับ ถูกและดีมีอยู่จริงที่นี่เลยฮะ เติมเกมโซน ไม่ต้องเสียเวลาออกไปซื้อบัตรเกเรน่าอีกต่อไป ถ้าเราจะเติมนะครับ เราก็แค่แอดไลน์ไปที่แอดเติมเกมโซน อย่าลืมว่ามีแอดอยู่ด้านหน้าด้วยนะ พอแอดเสร็จเราก็แจ้งเกมที่จะเติมราคาและ UID ของเรา และส่งหลักฐานการโอนเงินไป หลังจากนั้นรออีก 5-30 นาที เพชรก็จะเข้าในตัวเกมของเราแล้ว ถูกที่สุดคุ้มที่สุดต้องเติมเกมโซนละครับพี่น้องครับ
โอเคครับ ตอนนี้ก็เข้ามาอยู่ในเกมแล้วนะครับ เทคนิคแรกนะฮะคือการเลือกพื้นที่ลงนะครับ ผมแนะนำให้ลงในจุดที่ไม่มีคนลงกับเรานะครับ แล้วก็คนส่วนใหญ่ลงไม่ถึงนะครับ สาธิตนะฮะ เช่น เครื่องบินมาในแนวตรงแบบนี้นะครับ พื้นที่ที่เราจะต้องไปลงหรือไปฟาร์มเนี่ย อยู่ในจุดที่หอดูดาวสุสานหรือไม่ก็เกาะแก้วนะครับ แต่ว่าผมแนะนำให้ไปหอดูดาวหรือว่าสุสานดีกว่านะครับ เพราะว่าที่จุกมันเยอะถึงแม้ว่าจะมีคนลงกับเรานะครับ ถ้าเกิดว่าเราไม่พร้อมที่จะสู้หรือว่าไม่อยากจะสู้กับเขา เขาเล่นเก่งนะครับ เราเล่นไม่เก่งเนี่ย เราก็หนีได้นะครับ หนีไม่ยากเนาะ ตรงนี้ก็ตอบโจทย์นะครับสำหรับคนที่ชอบไต่แรงค์นะครับ แต่ถ้าเครื่องบินมาที่หอดูดาวเนี่ย ก็ไม่ควรที่จะกระโดดไปที่หอดูดาวนะครับ เพราะว่าอาจจะมีคนลงเยอะนะครับ เราก็อาจจะจุกไม่ทันนะฮะ อาจจะตายได้นะครับผม โอเค พอมาโดดลงไม่ถึงนะครับ เราก็ สามารถขึ้นเครื่องตรงนี้ไปได้นะครับสำหรับหอดูดาวเนาะ ถ้าเกิดว่าเจอรถเนี่ยก็ขี่รถไปได้เลยนะครับผมแนะนำให้ขี่รถแบบพวกรถสปอร์ตหรือว่ารถกระบะนะครับ มันจะไม่ล็อกเป้านะครับ เวลาศัตรูยิงมาเนาะ พอเรามาถึงจุดฟาร์มที่เราต้องการนะครับ เราก็ฟาร์มได้อย่างสบายเลยนะฮะ เพราะว่าไม่มีคนมากับเราแน่นอนนะครับ หนึ่งเลยคือมันไกลนะฮะ แล้วก็เขาขี้เกียจวิ่งมาแน่นอนนะครับ แต่ว่าถ้าแรงค์สูงๆเนี่ย ก็อาจจะมีคนมาได้นะครับ ก็ต้องระวังไว้ถ้าเกิดว่าแรงค์สูงแล้วนะครับ แต่แรงค์ต่ำเนี่ยไม่มีคนวิ่งมาแน่นอนนะครับทุกคน โอเค ตอนนี้เนี่ยเราก็ฟาร์มไปเรื่อยๆนะครับ เพื่อที่จะรอวงแรกนะครับ เราจะเริ่มอ่านเกมเมื่อวงแรกบีบนะครับท่านผู้ชมนะ
Okay.
ระหว่างรอวงบีบเนี่ยเราก็ฟาร์มไปให้เต็มที่เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกระเป๋าเป็นเกาะนะ เราฟาร์มไปให้เราพร้อมต่อสู้นะครับ ตอนนี้วงก็บีบมาแล้ว ผมอยากให้ทุกคนอ่านเกมแบบนี้นะครับ เราต้องกำหนดไว้ 3 จุด 3 เมืองนะครับผมนะ ที่วงต่อไปจะกินนะครับ วงต่อไปจะกินนะ เช่นผมจะกำหนดบิมาสกินะครับ โพชินกนะฮะ แล้วก็พีคนะครับผมนะ ทั้ง 3 เมืองเนี้ยจะมีบ้าน 2 ชั้นขึ้นไปให้เราแคมป์นะครับผมนะ แล้วในเกมนี้ผมคิดว่า วงน่าจะไปจบที่ peak นะครับ วงน่าจะไปอยู่ที่ peak นะผมจะ mark ไว้นะครับ วงต่อไปเนี่ยน่าจะไปกิน peak นะครับแล้วเราจะสามารถแคมป์ได้นานนะ ตรงจุดเนี้ยเราจะสามารถแคมป์ได้นานนะครับ แล้วผมก็จะเดินทางไปเลย ขี่รถไปนะครับ ผมแนะนำให้เป็นรถสปอร์ตหรือว่ารถกระบะก็ได้นะครับ ที่มันจะไม่ล็อกเป้าเนาะเวลาศัตรูยิงนะฮะ อย่าไปขี่รถตุ๊กๆเหมือนผมนะ อันนี้ก็สมมุติว่าเป็นรถกระบะแล้วกันนะครับผมนะ ด้านหน้ามีมอไซค์ครับ เร็วกว่าตุ๊กๆหน่อยท่านผู้ชม ไป เราขี่ไปฮะ ขี่ไปยังจุดที่เรา mark เลยนะครับ นี่ด้านหน้ามีรถสปอร์ตด้วย โอเคเดี๋ยวเราใช้รถสปอร์ตแล้วกันนะครับ เพื่อจะสาธิตให้สมจริงหน่อยนะครับ ถ้าเจอรถสปอร์ตเนี่ยให้ขี่มาเลย รถกระบะก็ขี่มาเลยนะมีคนยิงเรานะครับ ไม่ต้องไปสนใจ เราไปยังจุดที่เราต้องการที่จะแคมป์นะครับ แคมป์ได้นานแล้วก็แคมป์ได้แบบปลอดภัยนะครับ ผมแนะนำให้เป็นบ้าน2ชั้นนะท่านผู้ชมนะ โอเค เราจะยังไม่ไปยังจุด mark นะครับ เราจะมาอยู่ที่บ้านโรงพยาบาลก่อนแล้วกันนะครับ ตอนนี้ โอเคฮะ แคมป์ที่บ้านโรงพยาบาลนะครับ น่าจะปลอดภัยนะ เวลาเราจะขึ้นบ้านทุกหลังเนี่ย เราต้องเช็คกับระเบิดให้ดีก่อนนะครับ ถึงแม้ว่าเราจะมีเกราะที่กันระเบิดก็ตามนะ เราเหยียบไปเม็ดนึง ศัตรูยัดลูกซองมาอีกเม็ดนึงเนี่ย เราก็น่าจะตายแล้ว เฮ้ย มีเสียงเท้าท่านผู้ชม เก็บกับระเบิดมาไว้เยอะๆนะครับ เวลาเราแคมป์ด้านบนเนี่ย เราจะได้วางดักศัตรูไว้ได้นะครับผม โอเค วางไปเลย ยิงฮะ ยิงกบเสียงระเบิดนะครับ ศัตรูจะได้ไม่รู้ว่าเราวาง โอเค มีศัตรูด้านล่างนะครับ ต้องระวังนะฮะทุกคน ยังไง เหมือนจะยิงกันนะครับ มีศัตรู2ตัวท่านผู้ชมด้านล่าง แจมได้เลยฮะแบบนี้ ถึงแม้ว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งจะเป็นฝ่ายชนะนะครับ แต่เขาก็เจ็บมากแล้วฮะ เอานี่ไง ยังไง ยังไง เอาลงไป2เม็ด โดดยิง อุ้ย ยิงไม่ออกทุกคน แป๊บนึง ตามฮะ โอ้โห มันกระโดดทำลายกับระเบิดเรา ตามไปก่อน ศัตรูเจ็บหนักแล้วนะ อยู่ด้านหน้าฮะท่านผู้ชม วิ่งไปไหน ไม่รอดหรอก ไม่รอดหรอก เรียบร้อยนะครับ ถ้าเราไม่อยากที่จะลงมายิงกับศัตรูนะครับ หรือว่าเราไม่มั่นใจว่าเราจะเอาชนะเขาได้หรือเปล่าเนี่ย เราก็แคมป์อยู่ด้านบนก็ได้นะ ยังไงเราเป็นฝ่ายดักนะครับ ยังไงเราก็ได้เปรียบแน่นอนนะครับ ไหนจะกับระเบิดเรานะฮะ ถ้าเกิดว่าศัตรูไม่มีเกราะกันระเบิดเนี่ย ยังไงก็ตายนะครับ อุ้ย โอ้โห โดนระเบิดศัตรูนะครับ โดนของเราด้วยนะฮะ โอเค ตอนนี้ก็เหลือ 16 คนแล้วนะครับท่านผู้ชม ตอนนี้เนี่ยเราก็ยังอยู่ในวงนะ วงต่อไปนะครับ เราก็อ่านเกมไว้เลยท่านผู้ชมนะ ตรงจุด mark เราเนี่ยยังอยู่บริเวณกลางวงอยู่นะครับ วงต่อไปก็วงจะประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวผมจะทำวงกลมไว้นะฮะ ก็กะเอานะครับ วงต่อไปจุด mark เราน่าจะอยู่ได้นะครับ แล้วก็น่าจะแคมป์ได้นาน ไปฮะ เดี๋ยวเราก็เดินทางเข้าจุด mark เราเลยนะครับผม บ้าน2ชั้นนะครับ เน้นบ้าน2ชั้น แล้วก็เวลาจะเข้าวงหรือว่าเดินทางไปไหนเนี่ย เน้นรถนะครับ รถในการเดินเกมเนาะ ผมจะใช้การเดินเกมแบบนี้ตลอดนะครับ ทุกครั้งที่ผมจะขึ้นฮีโรอิกนะครับผมนะ ก็ขึ้นไม่ยากนะครับ สำหรับเทคนิคนี้ผมลองใช้แล้วมันได้ผลจริงๆนะครับ โอเค ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่จุด mark เราแล้วนะครับ โอ้โห มีคนด้วยฮะ เดี๋ยวตั้ง ice wall กันไปก่อน ตรงนู้นมันหลอยยิงหัวเราได้นะครับผม มีคนอยู่แถวๆบ้านฟาร์มนะฮะท่านผู้ชม เอาวิ่งออกแล้วท่านผู้ชม วิ่งออกแล้วฮะ ยังไง ถ้าวิ่งออกมาโดนผมยิงแน่ เอาวิ่งออก ยิงไปสิแบบนี้ ยิงไป ยังไง โอ้โห เจ็บอยู่นะ แต่ว่าก็ไม่ตายนะครับ ไป ตรงนี้ไม่อยากเสี่ยงนะ โดนยิงหัวง่ายๆนะครับ ถ้าเราไม่อยากเสี่ยงเนี่ย เราก็แคมป์อยู่ด้านบนก็ได้ท่านผู้ชม ไม่เดือดร้อนอะไรนะครับ เราแคมป์เพื่อที่จะให้เขายิงกันให้ตายให้หมดเลยนะฮะ ตอนนี้นะ เราก็แคมป์ไปนะครับ ตอนนี้เนี่ยเหลือ10คนแล้วเห็นไหม แป๊บๆเดียวนะครับ เหลือ10คนแล้ว
Okay.
เราก็พยายามหลอยศัตรูอยู่ด้านบนก็ได้ มีเสียงรถมาฮะ เอายังไงล่ะ ยังไง ขี่รถหนี เจ็บอยู่นะท่านผู้ชม แต่ว่าไปโดนรถซะมากกว่านะครับ รถระเบิดเลยนะ เนี่ยถ้าเราลงไปนะครับ โอกาสที่เราจะตายหรือว่ารอดเนี่ยก็ 50-50 นะครับ เราก็ไม่ต้องลงดีกว่า เราเน้นรอด 100% นะครับ ตอนนี้เนี่ยยังไงเราก็ติดท็อป 10 แน่นอนละทุกคนนะ นี่แหละฮะ รู้สึกว่าจะมีเสียงเท้านะครับ อยู่ด้านล่าง ไกลๆก็สามารถหลอยหัวเราได้ เราตั้งไอ้วอลกันไว้ก่อน เราต้องเน้นความปลอดภัยให้สูงที่สุดนะครับผม ตอนนี้เราก็ฟังเสียงเท้านะครับ ว่าศัตรูอยู่ทางไหน แล้วก็ รอดักศัตรูนะครับ ที่จะวิ่งขึ้นมา โอ้โห วงอยู่กับเราด้วยฮะท่านผู้ชมฮะ เห็นไหมครับ การอ่านเกม การเดินเกมเนี่ยสำคัญที่สุดนะครับ ผมมาอยู่ตรงนี้ตั้งแต่แรกๆเลยนะ ตั้งแต่วงยังกว้างๆอยู่นะครับ เห็นไหม แล้วตอนนี้เนี่ยวงก็กินมาหาเราตลอดนะครับ กินมากินมาเรื่อยๆเนี่ย จนตอนนี้เราก็ยังอยู่ในวงอยู่นะครับ เราก็ได้เปรียบผู้เล่นคนอื่นนะครับผมนะ เพราะว่าคนอื่นเนี่ยเขาพยายามที่จะวิ่งเข้าวงนะครับ เขาก็จะโดนผู้เล่นอีกคนที่ดักยิงเขาอยู่นะฮะ พอเขายิงกันนะครับ คนก็จะลดเรื่อยๆนะครับผม เราก็มีโอกาสที่จะจบอันดับดีกว่าเขานะครับผมนะ เพราะว่าเกมนี้เนี่ยเป็นเกมแนวเอาตัวรอดอยู่แล้วนะครับ ไม่ใช่เกมที่จะมาไล่ฆ่ากันเพื่อที่จะแต้มบวกเยอะนะครับ อันดับเท่านั้นนะฮะที่สำคัญที่สุดนะครับผม ตอนนี้ก็เหลือแค่4คนนะ ผมจะพยายามไม่ค่อยยิงใครนะครับ เพราะว่าวันนี้เนี่ยมาแนะนำเทคนิคคนที่เล่นไม่เก่งนะครับ คนที่เล่นไม่เก่งแต่เดินเกมเป็นอ่านเกมเป็นนะครับ เราก็มีโอกาสที่จะที่1 ที่2 ที่3 ที่4 ได้เหมือนกันนะครับ ติดท็อป 10 ท็อป 5 ในทุกๆตาได้เหมือนกันนะครับ โอเค ตอนนี้เราก็ แคมป์อยู่ด้านบนนะครับ รอวงต่อไปบีบนะฮะท่านผู้ชมนะ โอ้โห แล้ววงต่อไปบีบไปตรงไหนวะนั่นน่ะทุกคน น่าจะบีบไปข้างนอกเลยนะครับ ตรงฝั่งกำแพงฝั่งนู้นเลย จบแล้วฮะ แต่ว่ามันก็เหลือแค่4คนนะครับ ยังไงแต้มเราก็บวกแน่นอน มีศัตรูโยนระเบิดมานะครับผม ยังไงฮะ วงต่อไป มันเล็กมากนะครับ ผมไม่รู้ว่ามันบีบไปทางไหนนะ โอเคเราดักอยู่ด้านบนนี่แหละ รอให้ศัตรูฆ่ากันอีกสักคนก่อนขอติดท็อป3ก็ยังดีนะฮะเอาฆ่ากันแล้วฮะ โอเคดักอยู่ด้านบนก่อน ยังไงวงต่อไปบีบแล้วนะครับ โอ้โหบีบออกด้านนอกท่านผู้ชมไปฮะ เราต้องไปชิงวงก่อนนะครับผมถึงอยู่ด้านบนเนี่ยเราก็ตายแน่นอนนะฮะ มีเสียงเท้าท่านผู้ชมโดดยิงไปยิงไปอุ้ยไม่โดนเลยยังไงส่งมา อุ้ยค้างด้วยก่อนตายโอ้โห <laughs> โทรศัพท์เริ่มไปแล้วฮะท่านผู้ชมฮะเริ่มกระตุกเลยครับอ้าวกระตุกอีกแล้วยังไงโอ้เรียบร้อยนะครับผมโอเคได้ที่3นะครับก็จำลองว่าผมสู้ใครไม่ได้แล้วกันผมเล่นไม่เก่งแล้วกันนะครับเมื่อกี้เนาะผมก็เลยโดนศัตรูยิงตายนะครับถึงแม้ว่าจะลงมาสู้กับเขาก็โดนยิงตายนะครับแต่การอ่านเกมการเดินเกมเนี่ยเห็นไหมพาเรามาที่3ได้เหมือนกันนะครับถึงแม้ว่าจะไม่ได้ต่อสู้กับใครเลยนะครับก็ลองเอาไปปรับใช้ดูนะครับผมนะเทคนิคนี้สามารถใช้จนขึ้น Heroic ได้เลยนะครับแต่ว่ามันจะตึงๆหน่อยนะครับตอน Diamond 3 Diamond 4นะครับก่อนที่จะขึ้น Heroic นะครับผมโอเคครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวท่านผู้ชมลาไปเพียงเท่านี้นะครับที่สำคัญอย่าลืมกดไลค์ให้ผมด้วยนะผมป่วย3วันนะครับไม่ได้ลงคลิปเลยนะตอนนี้ก็เสียงไม่ค่อยจะดีนะครับไปฮะไปก่อนครับทุกคนบ๊ายบาย